สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง pipepolar นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันมาจนถึงคลิป EP ที่ 10 แล้วนะครับ EP เนี้ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องช่วงท้ายของอัปเดต 2.1 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP เก่าๆเนี่ยก็ไปย้อนดูกันตามลิงก์ที่ขึ้นด้านขวาบนของจอ หรือไม่ก็กดตามลิงก์ใต้ description ก็ได้เหมือนกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ห้วงนรกสุดสับสนหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่าอบิสนั้น ตอนนี้ทางศูนย์บัญชาการได้พิจารณาแผนการสำรวจเสร็จสิ้นแล้ว Lin ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อนัดให้เรามาร่วมประชุมเพื่อฟังผลการพิจารณา อาคอนลาเซนได้เรียกทุกคนมารวมตัวและได้แจ้งว่าเขาอนุมัติแผนการสำรวจอบิสแล้ว และเนื่องจากตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าในอบิสนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ดังนั้นอาคอนลาเซนจึงตั้งใจจะใช้กำลังคนและทรัพยากรกับแผนการสำรวจครั้งนี้ให้น้อยที่สุด วัตถุประสงค์ของแผนการในครั้งนี้ก็คือการเก็บข้อมูลจากอบิสกลับมาให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ต่อไป และอีกเป้าหมายหลักที่สำคัญก็คือการตามหาดร.รูบิเลียครับ อาคอนลาเซนได้มอบหมายให้ Lin และ Tian Lang เป็นผู้ลงไปสำรวจ โดยเราและเชอรี่ก็จะขอติดตามไปร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยครับ Lyra อธิบายว่าห้วงมิติภายในอบิสนั้นค่อนข้างปั่นป่วน จึงไม่สามารถติดตั้งประตูข้ามห้วงมิติรูปแบบถาวรได้ ทีมสำรวจในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้เข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ข้ามห้วงมิติแบบชั่วคราวเพื่อใช้ในการเดินทางเข้าออกมิติ แต่ในการเดินทางด้วยอุปกรณ์ข้ามห้วงมิติแบบชั่วคราวนั้นจะไม่สามารถเดินทางได้ทีละหลายคน และจำเป็นจะต้องชาร์จพลังหลังใช้งานด้วย นอกจากนี้ในการสื่อสารระหว่างมิเรเลียและอบิสสัญญาณอาจจะมีคลื่นแทรกบ้างขอให้ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ จากนั้นเราทุกคนจะไปรวมตัวกันที่ปากทางเข้าอบิส Lyra บอกว่าหลังจากที่เธอคลายล็อกดาวน์เพื่อส่งทีมสำรวจเข้าไปในอบิสแล้ว เธอจะล็อกทางเข้าอีกครั้งเพื่อความปลอดภัย ขอให้เราติดตั้งอุปกรณ์ข้ามห้วงมิติให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งสมาชิกที่อยู่ที่มิเรเลียจะคอย standby เพื่อรองรับการติดต่อจากทีมสำรวจแบบ real time เลยครับ
対処できない状況になったら、すぐに私たちを呼んでちょうだい。
わかったわ。出発しましょう。
静かだな。
警戒レベルを上げて、このまま進。
พอเราเข้ามาด้านในอบิสแล้ว Lyra ก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่ออธิบายกับเราว่า ให้เราเข้าไปภายในซากปรักหักพังแห่งนี้ แล้วหาทางเข้าไปด้านในส่วนลึกของอบิสพอเราเข้าไปแล้วก็ให้เราหาจุดติดตั้งอุปกรณ์ข้ามห้วงมิติชั่วคราว จากนั้นเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่กับทีมสำรวจจะส่งข้อมูลสภาพแวดล้อมไปให้ช่างเทคนิคเพื่อหาพิกัดการติดตั้งที่เหมาะสม ถ้าระหว่างการสำรวจสัญญาณติดต่อสื่อสารเกิดขัดข้อง ก็ให้เราดูสถานการณ์และตัดสินใจเอาเองได้เลยครับ เราสี่คนได้เดินทางลึกเข้ามาในซากปรักหักพังเรื่อยๆจนมาถึงหน้าทางเข้าสู่ส่วนลึกของอบิส เมืองแห่งที่ 3 ที่เคยถูกสร้างทิ้งเอาไว้เมื่ออดีตนั้นจะแบ่งออกเป็นชั้นบนและชั้นล่าง จุดที่เราอยู่กันในตอนนี้ก็คือชั้นบน ส่วนอบิสก็คือมิติที่เกิดแทรกกลางระหว่างทั้งสองชั้นนั่นเอง ก่อนหน้านี้ทางมิเลเลียเคยส่งโดรนสำรวจลงไปถ่ายภาพเมืองชั้นล่างแล้ว แต่ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือ ภูมิประเทศของเมืองชั้นล่างนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมก่อนที่สุดท้ายสัญญาณของโดรนสำรวจก็ได้ขาดไป เส้นทางต่อไปข้างหน้านี้จะยิ่งอันตรายมากขึ้น และสัญญาณติดต่อเข้ามาอาจจะใช้งานไม่ได้ Lyra จึงขอให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยครับ Lyra ติดต่อเข้ามาว่าตอนนี้สัญญาณของทีมสำรวจที่ส่งไปยังมิเลเลียนั้นขาดความเสถียร ตอนนี้ช่างเทคนิคได้ตรวจพบพลังงานออมเนียมเล็กน้อยบริเวณจุดที่ทีมสำรวจอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งระดับพลังงานนั้นมีความใกล้เคียงกับอุปกรณ์ส่งสัญญาณที่ทีมสำรวจพกติดตัวอยู่ คาดว่าอาจจะมาจากอุปกรณ์ชนิดเดียวกันที่ดร.ลูบิเลียเคยมาติดตั้งเอาไว้ เธอบอกให้เราติดตั้งอุปกรณ์ข้ามห้วงมิติชั่วคราวเพื่อเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินครับเราได้เดินเข้าไปตามทางเรื่อยๆจนได้พบกับอุปกรณ์ส่งสัญญาณที่ด็อกเตอร์เคยติดตั้งเอาไว้ตามที่ Lyra ได้อธิบาย นอกจากนี้ดร.ลูบิเลียยังได้ทิ้งวิดีโอภาพโฮโลแกรมเอาไว้ด้วย โดยมีเนื้อหาว่าตัวตนมิติสีเทานั้นยังรู้สึกว่าดร.ลูบิเลียเป็นศัตรู แต่พวกมันกลับไม่เข้ามาโจมตี เธอเข้าใจว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นผลสำเร็จมาจากการฝังคริสตัลแม็กตัวตนมิติสีเทาเข้าสู่ร่างกายดร.ลูบิเลียทำเป้เสบียงหล่นระหว่างทาง และตอนนี้เธอมีเพียงแค่แท่งพลังงานติดตัว ที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าพลังงานจะหมดลงเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเดินหน้าต่อไปเท่านั้นครับ หลังจากที่วิดีโอจบลงพวกเราก็ได้เดินทางต่อเข้าไปด้านใน เมื่อลึกเข้าไปเรื่อยๆสัญญาณติดต่อกับทางฝั่งมิเลเลียก็ค่อยๆแย่ลง จนได้เข้ามาพบกับวิดีโอชิ้นต่อไปโดยมีเนื้อหาว่าตอนนี้ดร.ลูบิเลียได้อยู่ที่นี่มา 3 วันในสภาพขาดน้ำและอาหาร แต่สภาพร่างกายของเธอก็ยังปกติดีคริสตัลแม็กที่ฝังเอาไว้น่าจะส่งผลให้ร่างกายของเธอเกิดการเปลี่ยนแปลง เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานพิเศษภายในมิติแห่งนี้ และร่างกายของเธอก็ค่อยๆซึมซับพลังงานนี้เข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นเรื่อยๆ เธอคาดการณ์ว่าตัวตนมิติสีเทาเองก็น่าจะดูดซับพลังงานนี้มาใช้งาน พวกมันจึงไม่จำเป็นต้องกินอาหารครับ และในตอนนี้ตัวตนมิติสีเทาบางส่วนก็ไม่รู้สึกว่าดร.ลูบิเลียเป็นศัตรูและไม่มีท่าทีจะเข้ามาโจมตีแม้แต่น้อย ในสายตาของตัวตนมิติสีเทาในตอนนี้อาจจะมองว่าด็อกเตอร์นั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกับพวกมันแล้วก็เป็นได้ ดร.ลูบิเลียได้ยินเสียงหนึ่งในความฝัน ที่เธอก็ยังได้ยินเสียงนั้นแม้ยามเธอตื่น เสียงที่ว่านั้นมันเหมือนกับเสียงของปลาวาฬในมหาสมุทรที่ตอนนี้เธอเองก็แยกไม่ออกแล้วว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้น เป็นเสียงที่อยู่ในสมองที่สับสนของเธอ หรือว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงกันแน่ เพราะการปลูกถ่ายคริสตัลแม็กในร่างกายนั้นส่งผลกระทบต่อระบบประสาท และตอนนี้ด็อกเตอร์ก็กำลังค่อยๆสูญเสียการควบคุมตัวเองไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรื่องราวต่างๆก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น คริสตัลแม็กที่ปลูกถ่ายอยู่ในร่างกายของดร.ลูบิเลียกำลังค่อยๆเปลี่ยนสภาพตัวเธอให้กลายเป็นตัวตนมิติสีเทา เราได้เดินทางต่อเข้ามาด้านในจนได้พบกับวิดีโอชิ้นต่อไปครับ ดร.ลูบิเลียยังคงได้ยินเสียงประหลาดดังเรียกเธออยู่ในหัวแต่เธอเองก็ไม่สามารถตอบสนองได้ เธอพยายามเข้าใกล้ซากโบราณสถานหลายครั้ง และในทุกๆ ครั้งตัวตนมิติสีเทาที่อยู่ในบริเวณนั้น ก็จะกระวนกระวายเหมือนกับพบสิ่งมีชีวิตอื่น แต่พวกมันก็หาสิ่งมีชีวิตอื่นไม่เจอ ตอนนี้ด็อกเตอร์เองก็ไม่รู้ว่าร่างกายของเธอที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นยังต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นตัวตนสีเทาโดยสมบูรณ์ครับ พอเราเดินทางลึกเข้ามาในอบิสเรื่อยๆ สัญญาณสื่อสารกับทางฝั่งมิเลเลียก็ได้ขัดข้องไป แต่ Lin ก็บอกให้พวกเราเดินหน้าต่อไปครับ เราได้เดินทางเข้ามาด้านในจนมาถึงบริเวณหน้าทางเข้าโบราณสถานและได้พบกับวิดีโอชิ้นต่อไป ดร.ลูบิเลียเองก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณหน้าโบราณสถานแล้วเช่นกัน และดูเหมือนว่าตัวตนมิติสีเทาได้ยอมรับตัวเธอเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกันแล้ว ตอนนี้ผิวของเธอเริ่มรู้สึกด้านชา ประสาทก็เริ่มสูญเสียการควบคุม มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงในหัวก็เริ่มดังชัดเจนขึ้น เธอเริ่มจะไม่สามารถรวบรวมสมาธิได้แล้ว เธอจึงตั้งใจจะเข้าไปเปิดประตูโบราณสถานก่อนที่เสียงในหัวจะกลืนกินเธอไปโดยสมบูรณ์ เราทั้ง4คนได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจเดินตามสะพานแสงขึ้นไปยังประตูโบราณสถานที่ดร.ลูบิเลียได้เข้าไปครับ
強力なアブサント信号を検知。
このモンスターはレビリア。
หลังจากที่เราจัดการผู้รับใช้ห้วงนรกได้สำเร็จ เราก็ได้พบกับร่างของดร.ลูบิเลีย Lyra ได้ติดต่อมาบอกว่าตัวตนมิติสีเทาจำนวนมากกำลังบุกเข้ามาที่นี่ ขอให้เรารีบอพยพออกจากที่นี่ในทันที สมาชิกทีมสำรวจทั้ง 4 ได้อพยพออกมาจากอบิส โดยได้นำร่างของดร.ลูบิเลียออกมาด้วย ตอนนี้ Lin และ Tian Lang ได้เดินทางล่วงหน้ากลับไปยังศูนย์บัญชาการแล้ว ส่วน Ruby ตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเช่นกัน Lin บอกว่าการที่ Ruby ฟื้นขึ้นมานั้นอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการที่เราเข้าไปช่วยเหลือดร.รูบิเลีย พอเราได้ยินดังนั้นเราก็รีบตามไปที่ศูนย์บัญชาการเพื่อดูอาการของ Ruby ทันที Ruby บอกว่าเธอฝันเห็นดวงตาสีแดงบนท้องฟ้า เธอรู้สึกกลัวและวิ่งหนีไปพร้อมกับสปาร์ค แต่สุดท้ายก็คลาดกันจนเหลือเธออยู่ตัวคนเดียว พอทุกอย่างมืดลงเธอก็จำอะไรไม่ได้แล้ว เธอจำได้เพียงแค่ว่ามันมืดและเธอก็รู้สึกหนาวมาก Lin บอกว่าในระหว่างที่ Ruby ฝันร้ายอยู่นั้น Ruby ละเมอพูดถึงอินนา อินนาคือเมืองแห่งที่2ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับประชากรชาวมิเลเลียที่เพิ่มมากขึ้น เมืองนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมิเลเลียกินพื้นที่จากถ้ำใต้ดินสู่ใต้ทะเล ซึ่งตัว Ruby นั้นไม่เคยเดินทางไปที่อินนาแต่กลับละเมอออกมาเป็นชื่อเมืองแห่งนั้น Ruby จำสิ่งที่เธอเห็นในความฝันไม่ได้ และจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอพูดถึงชื่อเมืองอินนา ตอนนี้เราคงจะต้องปล่อยให้ Ruby พักฟื้นไปก่อนครับ จากนั้นเราก็ได้เข้าไปหาอาคอนลาเซนเพื่อสอบถามถึงอาการของดร.รูบิเลีย Lyra บอกว่าสมองของดร.มีระดับการทำงานในระดับต่ำ แม้จะใช้การกระตุ้นไฟฟ้าช่วยแล้วก็ยังไม่มีการตอบสนอง ดร.คลิปเสนอให้ย้ายร่างดร.รูบิเลียไปยังสถานวิจัยของโปรเจกต์ Listener เพื่อศึกษาเชิงลึก แต่อาคอนลาเซนก็บอกว่าเราไม่สามารถปฏิบัติต่อดร.รูบิเลียเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดได้ เขาจึงสั่งชะลอแผนการของดร.คลิฟเอาไว้ก่อน ร่างของดร.รูบิเลียนั้นถูกพบอยู่ภายในตัวของผู้รับใช้ห้วงนรก Tian Lang เองก็ไม่แน่ใจว่าผู้รับใช้ห้วงนรกที่เราเจอนั้นวิวัฒนาการมาจากดร.หรือว่ามีความสัมพันธ์กันแบบพึ่งพาพึ่งอาศัยกันและกัน เท่าที่เรารู้ในตอนนี้การปลูกถ่ายคริสตัลแม็กนั้นทำให้ร่างกายของด็อกเตอร์เกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวตนมิติสีเทาระดับทั่วไปจะมองเห็นเธอเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกัน ซึ่งในตอนนี้พวกเราก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงร่างกายนั้นจุดสิ้นสุดของมันจะเป็นยังไง ถึงตอนนี้เราจะยังไม่สามารถสื่อสารกับดร.รูบิเลียได้โดยตรง แต่เรื่องความฝันของ Ruby และเรื่องที่เธอละเมอถึงเมืองอินนานั้น น่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อมูลสำคัญอยู่ เพราะดวงตาที่ Ruby เห็นในความฝันนั้นก็น่าจะหมายถึงซากโบราณสถานในอบิสที่มีลักษณะคล้ายกับดวงตาสีแดง ไม่แน่ว่า Ruby และดร.รูบิเลียอาจมีสายใยพิเศษบางอย่างที่เชื่อมต่อการรับรู้ถึงกันก็เป็นได้ ซึ่งแนวคิดนี้เองก็ตรงกับข้อมูลจากเอกสารที่พบในห้องทดลอง ตัวตนมิติสีเทาสามารถมีสำนึกรับรู้ร่วมกันได้ ดังนั้นทั้ง Ruby ดร.รูบิเลียและหุ่นเชิดนักร้องก็อาจจะมีสำนึกรับรู้อยู่ในกลุ่มเดียวกันได้เช่นกัน แต่ข้อสมมติฐานทั้งหมดนี้จะต้องรอพิสูจน์อีกทีหลังจากที่ดร.รูบิเลียฟื้นขึ้นมาแล้ว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้จะต้องเก็บเป็นความลับไม่ให้ประชาชนชาวเมืองรู้ อาคอนลาเซนบอกให้ Lyra และดร.คลิฟหาวิธีปลุกดร.รูบิเลียขึ้นมาให้ได้ไวที่สุด ส่วน Ruby นั้นเขาจะปล่อยให้ Lin เป็นคนดูแลต่อไปสำหรับเรื่องเมืองอินนานั้น ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าดร.รูบิเลียพยายามจะบอกอะไร แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ดร.รูบิเลียมีสำนึกรับรู้ร่วมกับตัวตนมิติสีเทาแล้ว เธอก็น่าจะมีข้อมูลสำคัญหลายอย่างที่พวกเรายังไม่รู้ อาคอนลาเซนจะสั่งเพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยของเมืองอินนาไว้ ส่วนมิเลเลียเองก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไป ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีการบุกรุกจากตัวตนมิติสีเทาก็ตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ